คุณหมอคะ บอกข่าวดีกับเขาไปสิคะ
ผมกับคุณปี เราจะแต่งงานกันครับ
จริงเหรอคะคุณหมอ คุณหมอจะแต่งงานกับพี่ปีจริงๆเหรอ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่ ทำไมจู่ๆคุณหมอถึงรีบตัดสินใจแบบนี้ ตอบอย่างว่าสิคะคุณหมอ คุณหมอ คุณหมอ
ทำไม คนรักกันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ
พี่ปีไม่ได้ทำอะไรคุณหมอใช่ไหมคะ
ทำสิ ทำเยอะด้วย ต้องให้เล่าเป็นฉากๆไหมว่าทำอะไรบ้าง อ๋อ ฉันรู้ละ ที่หล่อนเป็นเดือดเป็นร้อนนักหนาเนี่ย เพราะว่าหล่อนชอบคุณหมอของฉันนี่เอง ฉันรู้สันดานร่านของแก แม่สอนมาดีเนาะ
พี่ปี
คุณ
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ